สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว วี ไอ พี นะคะ ประจำวันที่ ห้า กันยายน หกห้า นะคะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ สำหรับลาว วี ไอ พี ตัวเด่น แปดกับสอง แปดกับหนึ่ง ห้ากับสอง แต่เราจับแปดกับสองให้นะคะ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด นะ สองศูนย์ สองสอง สองสี่ สองหก สองแปด สองเก้า จับคู่ก็แปดหนึ่งหนึ่งแปด แปดห้าห้าแปด แปดสองสองแปด สองหนึ่งหนึ่งสอง นะ สามตัวก็แปดสองศูนย์ สองสองหก แปดสองหก เก้าห้าหนึ่ง หนึ่งหนึ่งห้า วันนี้เน้น อาจจะเป็นเบิ้ลแปดแปดเด้อเพื่อนๆ หนึ่งหนึ่งห้าห้า สองสองแปดแปด เด้อ เบิ้ลนะ ต่อไปลาวสามัคคี วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือ ศูนย์ กับ เจ็ด นะคะ ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ แล้วก็ ห้า หนึ่ง ศูนย์ จับคู่ก็ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทุกแนวทางนะ อย่าลืมจับคู่ด้วยกันซื้อนะ เรา วี ไอ พี อย่าลืมเอาเราเฉพาะกิจขึ้นมาด้วยนะคะ จับมาทั้งห้าแนวทางอะนะ เอามาตั้งรวมกันอันไหนตรงกันก็จด ต่างกันก็เพิ่มเข้าไปแล้วก็ซื้อนะคะ เราพัฒนา เราสามัคคี เราเฉพาะกิจ เรา วี ไอ พี สามัคคี วี ไอ พี เมื่อคืนนี้ของเราปังอยู่เด้อ เข้าบนเข้าล่าง ถ้ามันไม่เบิ้ลหน้ารับรองสามตัวตรงๆเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้นะ ก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกคน ทุกแนวทางนะคะ สวัสดีค่ะ เกือบส่งไม่ทันนะเนี่ย